สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นล่าง กับสูตรหลักหน่วยล่าง ประจำงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะนำแนวทางของสูตรเด่นล่างนะคะ กับสูตรหลักหน่วยล่าง ลองเอามาเทียบดูนะคะสำหรับ2สูตรนี้ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก 59 แนวทางเลขเด่นนะคะ จะเป็นแบบคู่คี่นะคะ อาจารย์เขียนไว้ให้นะฝั่งนี้ก็คือคู่ หรือว่าคี่ ต้องมีคู่หรือคี่นะคะ ผสมอยู่ใน2ตัวล่างนะคะ ส่วนสูตรหลักหน่วยจะเป็นสูตรแบบ คู่คี่ผสมกันอยู่ในนี้เลย มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5ตัวนะคะ ลองมาเช็คตัวเลขดูตั้งแต่งวดที่ออก59หลัก10นะคะ เลข5หลักหน่วยเลข9เดี๋ยวอาจารย์แยกสีเลยเนาะ ถ้าเป็นแนวทางของหลัก10ก็เป็นเลข5หลักหน่วยเลข9อันนี้เราจะเล็งเฉพาะหลักหน่วยนะคะ อันนี้ไม่ใช่สูตรครบล่างนะ ดูเฉพาะหลักหน่วยเป็นหลักนะคะ5ขอเป็นสีส้มแล้วกันเนาะ เพราะอาจารย์จะเน้นสีเหลืองนี่59นะ นี่ เป็นงวดที่1ส่วนงวดที่2แนวทางของเลขคู่ผสมกับ2ตัวล่างนะคะ ก็มี028นะ028กับ00นะ00เราก็ลองเช็คเนาะ คิดซะว่าอันนี้เป็น ตัวชนแล้วกันเนาะ มาทางหลักหน่วยนะแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็น อันนี้10อันนี้หน่วยก็ได้นะคะ ขอเป็นหน่วยก่อนนะที่เป็นสีเหลืองแน่นอนนะคะแล้วก็ ฝั่งนี้อาจจะเอาเป็นเลข0ก็ได้เป็นหลัก10แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเอาเป็นแนวทางของตัวชนก็ได้ต่อมานะ งวดที่3เลขคู่นะคะ240กับ78012นี่แล้วเราก็ มาดูสูตรนี้นะคะ3กับ2ใช่ไหม มันจะดูที่เลข2นะที่เป็นหลักหน่วยก่อนนะแล้วฝั่งนี้เลข3ไม่มีนะคะจะมีแต่เลข2นะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะเลข2อันนี้ก็เหมือนกันจะเป็นสีเหลืองนะได้หลักหน่วยนะคะ เด่นเนี่ยจะได้รู้ว่ามี10มีหน่วยนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นหน่วยอย่างเดียวลองไล่ดูนะ ต่อมานะ สูตรที่อาจารย์ยังไม่ได้วางให้ในหลักหน่วยสูตรใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่ว่าในชุดพิเศษ1หรือว่าชุดมาตรฐานอันนี้อีก1สูตรนะที่จะนำเสนอให้มันก็เข้าอยู่เหมือนกันนะ นี้เรามาดูงวดที่4 139แนวทางของเลขคี่นะคะต้องมีผสมอยู่ในงวดที่ออกก็ออกมาที่38เพราะฉะนั้นมีเลขคี่และเลข3นี่ตรงนี้เลย ส่วนตรงนี้เลข8นี่ ก็จะเป็น38อาจารย์ขอสีเหลืองก็แล้วกัน8ส่วนอันนี้นะคะเลข3ส่วนตรงนี้ถึงจะมี38ด้วยอะไรก็ไม่เป็นไรนะคะเอาเล็งเฉพาะหลักหน่วยพอ ต่อมา งวดที่5ได้ล็อกเดียวกันนะคะแนวทางเลขคี่139ส่วนนี้ก็เลขผสมไปเลยนะคะ01356ออก61นะ เอาเลข1ก่อนนะ1อยู่ฝั่งนี้นะมันเข้านะคะที่เป็นสีเหลือง ส่วนฝั่งนี้เรามาดูนะเลข6ไม่มีนะคะมีแต่เลข1เพราะฉะนั้นก็ เข้ามาที่หลักหน่วยนะคะที่เป็นสีเหลือง นี่ ต่อไปงวดที่6เลย แนวทางของเลขคู่นะคะต้องมีมาผสมกับ2ตัวล่างนะคะ028ส่วนหลักหน่วยก็6 7 9 1 2หวยออกมาที่21นะ เราหาหลักหน่วยตรงนี้ก่อนนะเลข1นี่ค่ะเอาเฉพาะเลข1นะ ใช่ไหมอันนี้เลขได้เลขคี่แล้วฝั่งนี้เป็นเลขคู่ใช่ไหมก็ได้เลข2นี่เลย อันนี้ไม่ได้เลข6นะและอันไหนได้ก็ใส่อันไหนไม่ได้ก็ไม่ใส่นะ เลข2นะ นี่ ต่อมา งวดที่ 7 แนวทางของเลขคี่นะ139ต้องผสมอยู่กับ2ตัวล่างออกมาที่51นะ51นะ เลข5ไม่มีนะคะ ในแนวทางของหลัก10นะ เพราะฉะนั้นก็มีแต่เลข1อยู่ตัวนี้นะแล้วก็เป็นหลักหน่วยด้วย นี่ค่ะ ตัวเด่นก็จะอยู่ในแนวทางของหลักหน่วยเช่นกันเพราะฉะนั้นอาจารย์ใส่สีเหลือง หน่วย นี่เห็นไหม ต่อมา งวดที่8เลขคู่นะ028อ่ะอันนี้เลขหลักหน่วยก็มี01356ออกมาที่23เช็คหลักหน่วยก่อนนะเลข3ต่อไปหลัก10เนาะ028ก็เลข2ต่อไปงวดที่9เลขคี่นะคะ139ออกมาที่51นะ51หลัก10ไม่มีเนาะเลข5เพราะฉะนั้นก็ได้ไปที่ หลักหน่วยเนาะเลข1ส่วนฝั่งนี้หาหน่วยนะคะเลข1ก็ได้เป็นสีเหลืองทั้ง2สูตรเลย นี่ ขยับไปเป็นงวดที่10เลขคี่นะ351ออก50เอาละ ฝั่งนี้ต้องมีหลัก10แน่นอนนะคะเลข5ส่วนฝั่ง56801นี่ล็อกเดียวกันเนาะไป1แล้วก็มาที่0งวดที่11เลย เลขคู่นะ462มาเจอกับ54นะท่านผู้ชมมา54เพราะฉะนั้นเลข5ไม่มีเนาะเราก็มาเล็งดูหลักหน่วยที่เป็นเลข4นี่เลข4ชนนะ นี่ สีเหลืองเลยนะ ต่อไป งวดที่12 240เลขคู่นะออกมาที่32มาได้ที่หลักหน่วยนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้น2ตัวนี้ก็มาดูตัวนี้ เป็นสีเหลือง หน่วยนะ ขยับขึ้นไป462นะ462กับ3 4 6 8 9แล้วก็36ถ้าเป็นกรณีแบบนี้เนาะ6หลักหน่วยนะเลข6แล้วก็เลข3เนี่ย ฝั่งนี้ไม่มีนะอันนี้หลักหน่วยนะคะไม่ใช่ครบนะอาจารย์จะไม่ใส่นะคะ เอาเฉพาะเลข6ไปเลย แสดงว่า2สูตรเราทำมาทั้งหมด13งวดเนี่ยยังไม่หลุดนะคะแต่อยู่ที่ สูตรนี้ก็อยู่ที่10บ้างหน่วยบ้างจากสีเหลืองๆส้มๆส่วนอันนี้ก็จะหน่วยเข้าทุกงวดนะ ต่อมา งวดที่14เลขคู่นะ028หวยออกเป็นที่85โอเคเนาะได้หลัก10แน่นอนเลยตัวนี้8นะ เลขคู่นะอันนี้เลขคู่ ส่วนเลขคี่เลข5เนาะอยู่นี่ ก็เป็น85แล้วก็5ต่อไป462นะคะ462เลขคู่ แล้วก็ออกมาตรงนี้06 0ไม่มีในช่องนี้เนาะเพราะว่าอันนี้มันหลักหน่วยใช่ไหมงั้นเราก็มาเล็งดูที่6 6มีหลักหน่วยนะอันนี้ก็ได้6เป็นชนที่6ตัวเดียวเลยนะตัวชน สีเหลืองหมดเลย ต่อมางวดที่16นะเป็นงวดที่แล้ว แนวทางของ คู่คี่นะคะในสูตรเด่นสูตรนี้นะ028นะคะ0บวก2ได้2 2บวก6เป็น8ออกมาที่87 87อันนี้ได้ เลข8เนาะ มีไม่2สูตรนี้มีไม่ครบก็อยู่หลายงวดอยู่นะ1 2 3 4 5 6 7 8งวดนะคะ อันนี้7เนาะ8งวด สูตรติดดาวนะคะที่มันมีไม่ครบก็คือ8งวดนอกนั้นจะ2สูตรมาครบล่างนะคะ อันนี้ ได้8นะ แนวทางของเลขคู่ แล้วนี้เลขคี่8 7เนี่ยอาจารย์เห็นว่า2สูตรนี้มันยังเข้าอยู่ก็เลยจับมาวางไว้ในคลิปเดียวกัน แบบนี้เลยเนาะเลข8นะ แล้วก็เลข7นี่แหละ บางครั้งหลักหน่วยบางทีก็ถ้าชุดมาตรฐานในตัวนี้ก็มีนะแล้วก็หลักหน่วยเลขตัวเดียวเนาะเลขตัวเดียวก็มีนะคะนี่ ถ้าเป็นตัวเด่นเนี่ย1 3 9ตัวเด่นมัน ส่วนใหญ่มันจะมาตัวเดียวเนาะ อาจารย์ดูที่มันมา2ตัวไหม3มาตัวเดียวเนาะ ส่วนใหญ่มันจะมาแค่ตัวเดียว ก็แสดงว่า งวดที่ผ่านมาถ้าในแนวทางของ1นะที่มันเป็นหลักหน่วย ในชุดมาตรฐาน มีสมมติว่าเราทำมาทั้งหมด30สูตรหรือว่า20สูตรมันจะติดเลข1เป็นส่วนใหญ่เลยนะไอ้ที่มันได้ที่เลข7ตัวเนี้ย ถ้าเราทำต่อเนื่องมามันจะมีเลข1แทบติดมาแทบทุกสูตรเลย มันก็เป็นปัญหาอยู่ว่าไอ้ตัวนี้มันจะมาไหมนะเลขถ้าเป็นเลข1ถ้า1มาอาจารย์คิดว่ามันไม่น่าจะเป็น91นะเพราะว่าถ้าทำมาสูตรนี้ มันยังไม่มา2ตัวเลย91คู่นี้นะ91 0 6 8 5 3 6 3 2 5 4 5 0 5 1 2 3หรือ5 1 2 1 6 1 3 8 3 2 0 0มีอันนั้นเบิ้ลนะ0 0แล้วก็5 9ไม่มีเลยนะ FC 17 งวดนะ มันจะไม่มาด้วยกัน2ตัวเลยของสูตรนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเราเล็งมาทางนี้ถ้าเราชอบแนวทางของ ตัวเบิ้ลนะ อาจจะเป็น ตัวชนนี่ก็ได้นะ1 1นะที่ได้แต้ม2มันมีอยู่ในสูตร15 5 5 25ชุดตรงนะ ตัวนี้เลย1 1แต่ถ้าเราตามนะหลัก10หลัก10ที่เป็นเลข9ใช่ไหมก็จะเป็นตัวนี้ เลข9นี่ค่ะ แล้วก็หลักหน่วยมันจะมีถ้าเราไม่ชอบคู่1 1นี่นะใครจะจัดไว้ก็ได้นะเพราะมันได้แต้มเนาะ แต่ว่ามันก็จะติดที่ว่ามันจะต้องมีสูตรคู่คี่อยู่1สูตรนะ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวอาจารย์วางให้นะมันจะได้เห็นภาพนะคะถ้าพูดอย่างนี้บางทีก็ไม่เข้าใจนะดูแบบนี้เสร็จแล้วถ้าเราดูตรงนี้นะ หลักหน่วยเนาะฝั่งนี้คือหน่วยนะเราเคยทำได้ก็คือคู่นี้เลย แบบนี้เลย94มีนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าสูตรเหล่านี้หลุดนะ สำรองมันก็คือ98ใช่ไหมมันไม่มีในชุดนี้ มันอาจจะต้องบวก1ไป1จะถึงจะเป็น8ใช่ไหม นี่6 7แล้วก็8แต่ว่าอันนี้เราตามอยู่ที่5ตัวอยู่เราก็ต้องคำนึงถึงตัวที่เราทำอยู่อาจจะเป็นถ้าไม่94ก็เป็น96หรือว่า97แบบนี้นะคะ นี่ เอา3ตัวนี้เลย ถ้าแนวทางของเลขคู่ไม่มานะคะ ถ้ามาก็จะเป็นเลข6ตัวนี้ จะอยู่ในช่วงพวกครบล่างเหมือนกันนะคะตรงนี้96หรือไม่ก็จะเป็น97นะแนวทางของขี้ไปเลยนะถ้าสูตรหลุดกระจายนะแบบนี้มันก็จะเป็นคู่นี้ หรือใครจะชอบ92ก็เป็นแต้ม1ได้หรือใครจะเอาเป็น91ตัวนี้คือถ้าที่เช็คมา17งวดมันไม่มาด้วยกัน อาจจะเริ่มจากตรงนี้เลยก็ได้94 96 9ถ้า92เป็นแต้ม1นะไอ้แต้มรวมระยะยาวมันมีแต้ม1นะคะถ้ายังไม่จับชนนะ อาจารย์ขอดูนิดนึง บางทีคำนวณไปหลายสูตรทั้งบนทั้งล่าง มันก็อยู่ในสมองเป็นภาพจำนะ เนี่ยมันเริ่มแต่1 2 3 4 5นะ92มันก็เป็น11ใครจะเริ่มจากตรงนี้ก็ได้ แล้วหลักหน่วยที่มาตรฐานที่ชนตัวเยอะๆคือเลข1ตัวนี้ถ้ามันออก91นี่มันไม่น่าจะใช่เนาะถ้ามันโผล่พลิกไปมันอาจจะเป็นเบิ้ลแบบ1 1เลยก็ได้เพราะว่ามันสัญจรเพราะฉะนั้น ก็ระวังไว้ก็แล้วกันเนาะระวังระแวงนะระวังระแวงไว้นะนี่ถ้าเราจับให้เป็นตัวเลขเลยเนาะอาจารย์จะไม่จับไขว้ทั้งหมดนะคะ3 3 5เป็น15ชุดอาจารย์ขอดึงเลข9มาเลย9นะคะ เป็นตัวที่น่าสนใจสำหรับงวดนี้นะถ้ามาวางไว้ที่หลัก10เลยนะคะก็จะเป็น9 2 9 4 9 6แล้วก็97สังเกตแต่ละคลิปแต่ละสูตรนะที่อาจารย์เขียนเลขอย่างนี้ให้ตัวไหนที่เขียนเยอะๆที่สุดอะตัวนั้นอาจจะมางวดนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ทราบว่าแนวทางของสูตรมันจะ มาโป๊ะเชะที่สูตรไหนเนาะ เนี่ย อาจารย์ก็เขียนงี้บางทีอย่างตรงเนี้ยอาจจะมี98แต่อันนี้มันไม่มีก็ต้องเขียนตามความจริงนะคะ มันไม่มีก็คือไม่มี บางทีบางสูตรก็มีนะคะ มี94 98แบบนี้นะแต่อันเนี้ยก็ไม่มี98มีแต่94 94ก็น่าสนใจเนาะ มาตัวไหนแน่ อาจารย์ไม่ทราบนะคะว่าเลขจะออกอะไรนะคะแต่ว่าสามารถคำนวณสูตรมาให้ FC ดูได้นะวิเคราะห์ ข้างหลังอ่ะมันเข้าแน่นอนอยู่แล้วถ้ามันไม่เข้ามันเป็นสูตรไม่ได้นะคะ ถ้าไม่เข้าเป็นสูตรไม่ได้แต่ถ้ามันเข้าเนี่ยมันก็เข้าต่อได้ หรือมันก็มีโอกาสเข้ามีโอกาสหลุดนะคะ ถ้าชอบแนวทางของชุดแบบนี้นะคะก็ประมาณนี้เลยเนาะ92 92 29นี่ก็เลขมงคลนะคะ94ก็เป็นเลข หลัก10ล่างตัวเดียวก็มี9หลักหน่วยล่างตัวเดียวก็มี4จับคู่เป็น9 4อะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ แล้วมันจะมีหลักหน่วยละไอหลัก10ล่างสูตรหนึ่งนะที่มันไม่ชนมันได้ที่6กับ8อยู่ที่ว่า FC จะพิจารณาตัวไหนนะคะแต่ว่าถ้างวดนี้อาจารย์น่าจะชอบเป็นแนวทางของเลข9เพราะสัญจรสังเกตเนาะจะเลข9ชอบเดินนะคะ ถ้า9ไม่มาก็อาจจะกระดกเป็น6เหมือนสัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะท่านผู้ชมไม่มี9นะจะเป็นออก6 1ตรงๆเลยนะชุดเดียวเลย ชุดเดียวเพียวๆไปเลยนะคะ ก็จะกำลังไล่อยู่นะคะท่านผู้ชมว่าจะเป็นตัวไหนแน่นอนนะคะ ตอนนี้เนี่ยทุกสูตรนะที่อาจารย์ทำไว้ของงวดที่แล้วเนี่ย แนวทางของหลัก10บางครั้งก็เสถียรอยู่นะเลข9นี่ก็เจอหลายสูตรเลย แต่ว่าถ้าเป็นแนวทางของหลักหน่วยก็อย่างที่ทราบอย่างที่เห็นนี่แหละ ตามนี้เนาะ อยู่ที่ดุลพินิจนะความชอบส่วนบุคคลนะคะ หลัก10เนาะ จะมาเป็นเลขอะไรนะคะแล้วก็หลักหน่วยที่เราจะ น่าสนใจนะจะเป็นเลขอะไรนะคะ อาจารย์ถ้าเขียนถ้าทำแบบนี้นะคร่าวๆนะก็ชอบ9นะ9ก็ น่าจะเป็น2ตัวนี้เนาะ94หรือว่า96ถ้าเป็นแนวทางของเลขคู่นะ คู่คี่นะ ก็แสดงว่าต้องมีคู่คี่นะงวดเนี้ย ประมาณนี้ มีสูตรเด็ดเด็ดเด่นเด่นนะคะแนวทางของคู่คี่เดินดีระยะยาวนะถ้าใครไม่ชอบแบบนี้ก็ รอคลิปหน้าเลยเนาะ เนี่ย มันปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าของเก่าเนี่ย มาจนถึงงวดที่16เนี่ย028ก็ยังเข้าอยู่แล้วก็ไอ้12467นี่ตัวสุดท้ายเลยตรงกันกับตรงนี้เลยนะ ก็ยังเดินอยู่ที่87เฉียดฉิวเลยนะคะท่านผู้ชม งวดนี้มันอาจจะถลำลึกมาฝั่งนี้หรือว่าจะขยับไปฝั่งนี้7แล้วก็ไปเป็น8 98หรือไม่อะไรเงี้ย ถ้ามันจะขยับไปมันจะขยับไปแต้มหนึ่งนะเพราะว่ามันไม่สามารถเป็นตัวแทนได้เพราะตัวแทนอยู่ตรงนี้แล้วเลข2นี่นะ ก็จะ เนี่ยแหละ อย่าลืมแล้วกันนะตัวเนี้ย อาจารย์ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวอั้นนะคะไม่งั้นก็จ่ายครึ่งก็แล้วแต่เลย แล้วแต่ ความคิดเห็นเนาะของแต่ละท่านความชอบส่วนบุคคลชอบไม่เหมือนกันก็ จัดเอาที่ตัวเองชอบแล้วกันคลิปนี้เพียงนำเด่นล่างนะคะเดินดีระยะยาว17งวดรวดเลยเป็นแนวทางของเลขคี่นะคะถ้าเป็น139อาจารย์ก็ชอบเลข9แล้วกันนะแล้วส่วนหลักหน่วยก็พิจารณาจากหลากหลายสูตรแล้วก็ลงความเห็นว่า มันก็ไม่ค่อยชนกันเท่าไหร่นะคะ เลือกที่ใช่นะคะขอ เลือกเลขที่ชอบแล้วกันเนาะขอให้เป็นเลขที่ใช่อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ